ซิ่งแม่งเลย เพื่อความปลอดภัยของคุณหนู
มาเต็มเลยนะพวกมึงอะเมื่อไหร่จะเปิด
อืม
งงงงเฮ้ย หล่อจริงๆพวกมึง
อ่ะ เปิด
เฮ้ยโอ้ยเอ้ยตาเหลือกตาหลนโอ้ย ชุดก็เยอะรถกันนิดเดียวอะใส่ซะเต็มเลยเฮ้ย กูไม่ใช่นักการเมือง กูไม่ใช่นายกเฮ้ย
คุณหนูครับ ถึงแล้วครับ
เน่ายันไส้
เพื่อนกูกินแรง
ไปดิ โอ้ย
ระวังระวัง
โอ้โหเซฟอย่างดี
ในวัดอันตราย
ไปดีๆไม่เป็นไงวะเนี่ยเฮ้ย เซ็ง ช่างแม่งปล่อยไว้งั้น เฮ้ย จะชิดอะไรกันนักกันหนาวะเนี่ยฮะ
ระวังนะคุณหนูระวัง
อึดอัดเว้ย นมัสการครับหลวงพี่ รัศมีเปล่งประกาย
อืม
ทำไมผมถึงมีบริการด2คน คอยตามติดตัวผมอยู่ตลอดเวลาเลยแหละครับ ปิ๊ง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 
มันเป็นเวรเป็นกรรมของโยมที่ติดตัวมาตั้งแต่ชาติปางก่อน
จุลศักราช 949 มะเสงศกวันจันทร์เดือน 9 ขึ้น 15 ค่ำขุนแม้วยกพลทหารไพร่ขึ้นบุกเรือนขุนม้า
ไอ้ขุนมาร์คนะไอ้ขุนมาร์ค เรา หาได้โฟนอินหาแม่พิมพ์ชั่วเคี้ยวหมากแรก แม่พิมพ์ไอ้ขุนมาร์ค กลับไปสมสู่กันโดยที่ไม่บอกเรา พี่น้อง500 เบี้ย เผา
พุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี้ยวข้าวและทุบหม้อข้าวตีแหกฝ่าวงล้อมลุยพม่าข้าศึกนึกถึงความเป็นไทยดีกว่าไปเป็นทาส
ใจจะขาด พระถุงสมุทร
ไอ้คุณแมว
อุ๊ย อย่านะพี่มาร์คอย่านะ
มึงมาที่นี่เป็นการใด
มึงลักพาเมียกูมา
อุ้ยเอาไงดีตายละ
ไหนอะเมียมึง
เอา
แม่พิมพ์ไง
อ่า อืม
ฮะ
อ่ะไม่นะไม่ใช่ ไม่ อืม อ๋อ
แม่พิมพ์เมียกู
เอา อ่ะ
มึงไปสมสู่กันหรือไม่บอกกู สันดานหมาไอชาชั่ว
ด่ากูเป็นชุด
สารเลว
เอาไงดี
จะแย่งนำพิมพ์กู
อย่า อย่า อ๋อ พี่มาร์คพี่คุณแมว อย่าฆ่ากันเพราะฉันเลย ถ้าคนที่ตายอ่ะขอเป็นฉันดีกว่า ตายแล้ว
แม่พิมพ์ไปแล้ว เจ้าคิดจะทำการยิ่งใดต่อ
แม่พิมพ์ไปแล้ว ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้ข้าได้เจอแม่พิมพ์อีกครั้ง ข้าจะไปตามแม่พิมพ์
ง่ายๆเลย หาแม่พิมพ์ไป ไอ้คุณมาร์คไป ไอ้ข้าไปดูไปแล้วกัน
พุทธศักราช 2345 มนรักลูกทุ่ง
ทองกวาว
พี่คะรอทองกวาวด้วยทำไมไม่รอทองกวาวเลยอะเหนื่อยแล้วนะ
ทองกวาวมาเร็ว รีบเดินในอีดอกแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งทำไมไม่รอเลยเนี่ยเหนื่อยแล้วนะ
เร็วๆสิจ๋า นั่งสบายชินะมึงคิดว่าสวยอะสิอีดอกเอ้ย
สดชื่นมากเลยอะ
ทองกวาว
อะไรเหรอพี่ขาว
นั่งกับพี่ตรงนี้แป๊บหนึ่งได้ไหมอ่ะ
ก็ได้ก็ได้
น่ารักกูได้แล้ว
อืม อืม
น่ารักจริงๆ ปิ๊งปิ๊ง ทองกวาว
อะไรเหรอพี่ขาว
พี่มีอะไรอยากจะขอหน่อยอ่ะ
ขออะไรเหรอ
ขอหอมทีนึงได้ไหมอ่ะ
ไปซื้อที่ตลาดเด
ตลกด้วยนะอีดอก
หึ
ล้อเล่น
อื ม
มาหอมหอมหอม
เอ้ยไม่เอา
มาหอมแล้ว
อืมพี่ขาวอ่ะ
อย่าดื้อเฮ้ย
ไอ้คราว
ไอ้เจ้า เฮ้ย
มึงทำอย่างนี้ได้ไงวะ
ทำอะไรเฮ้ย
ทองกวาวกิ๊กกู
ใจเย็นใจเย็นเฮ้ย
พี่ขาว
ไอ้บัดซบ
เจอใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่เจิด เฮ้ย
มึงทำอย่างนี้
ทำไง
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาเฮ้ยเฮ้ย
ตายดีกว่า
พี่เจิด
เจิดยาเจิดยา
พี่เจิดอย่า
เฮ้ย
เฮ้ย เอาเฮ้ยทองกวาว
เฮ้ย ชิบหายแล้วมึงอยู่หาน้องลุงมึงเหรอโกยที่มึง
ทองกวาว ไอ้เจิด
ไอ้
ไอ้เจิดทองกวาว
ไอ้ ไม่ใช่
ทองกวาว
ไอ้ เอ้ยทองกวาวทองกวาว
ไอ้เจิด
เอ้ย
ไอ้เจิดมึง ฆ่าทองกวาวมึง ตายหมดเลยเฮ้ย ทองกวาวตายแล้ว ทำไงต่อวะเนี่ย ตายตามแม่ง
เรื่องทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ละโยม
อืม
อาตมาขอตัวก่อน
นมัสการครับหลวงพี่
รู้สึกเครียด
อื
กลัวปืนลั่นใส่อาตมาเหลือกเกิน
ม เฮ้ย
มาทำไมตั้งเยอะตั้งแยะ
อืม มึงนี่เอง กูไม่น่าเลย อืม
ลูกชายกูหายไปไหน
เราต้องอิมโพไว้ออกมา
คุณหนูมีความสุขก็แก่มองไม่ค่อยจะเห็น ตาไม่ดี อ๋ออยู่นี่ ต้องมีเรื่องเคลียร์กับลูก ไอ้หนู พ่อมีเรื่องจะคุยด้วย รีบๆมานะลูก อย่าให้พ่อรอนาน
นี่ไง นี่ไง ลุย เฮ้ย ยังไงฮะยังไง เย่
ไอ้หนู
เย่
เมื่อไหร่จะสมัครเรียน
ไม่อยากเรียนนะพ่อ อยากอยู่บ้านกับพ่อสบายเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ถ้าไม่เรียนไม่ทำงานแล้วอนาคตจะเป็นยังไง
ด่ามา ก็ไม่อยากเรียนนะพ่อพ่อจะบังคับอ่ะ
นั่น ดูมันพูดดูมันพูด
เฮ้ย ไปเที่ยวดีกว่า
เอ้า
พ่อจะบังคับอ่ะ
ไอ้ลูกคนนี้
ท่านครับ
นิสัยเหมือนพ่อมัน
พ่อไม่